สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้ หัวข้อเรื่องหมายสำคัญ อิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 10 ถึง 14 นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเห็นถึงหมายสำคัญที่พระองค์จะสำแดงกับเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับของช่วงเวลาที่เราเข้าใกล้วันประสูติของพระเยซูคริสต์นะครับ อิสยาห์บทที่ 7 ข้อ 10 ถึง 14 บอกอย่างนี้นะครับว่า หัวข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกนะครับว่าอิสยาห์ให้หมายสำคัญแก่อาหัสเกี่ยวกับอิมมานูเอล พระยาเวห์ตรัสกับอาหัสอีกว่าจงขอหมายสำคัญจากพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ไม่ว่าจะให้ลึกถึงแดนคนตายหรือสูงเทียมฟ้าก็ได้ แต่อาหัสตอบว่าเราจะไม่ทูลขอ และเราจะไม่ลองพระยาเวห์ดู และอิสยาห์กล่าวว่าข้าแต่ราชวงศ์ของดาวิด ขอทรงฟังการทำให้มนุษย์ ขอทรงฟังการทำให้มนุษย์อ่อนใจนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกฝ่าพระบาทหรือ และพวกฝ่าพระบาทยังทำให้พระเจ้าของข้าพระบาทอ่อนพระทัยด้วยหรือ เพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เองครับแล้วข้อความนั้นก็คือนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอลนะครับอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรานะครับแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา คุณลองคิดถึงเวลาของอาหัสนะครับ เราอาจจะจำได้เมื่ออาทิตย์หลายอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนนะครับ เราดูเรื่องของอาหัสด้วยกันครับอาหัสเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ แล้วก็เวลานี้อิสยาห์มาบอกว่าให้ขอหมายสำคัญพระเจ้าจะช่วยเขา พระเจ้าจะกู้เขาจากการถูกทำลายครับ แต่เขาบอกว่าอิสยาห์บอกครับว่าขอหมายสำคัญไม่ว่าจะเรื่องยากแค่ไหนก็ตาม เรื่องคนตายหรือเรื่องสูงเทียมฟ้าพระเจ้าจะสำแดงให้เห็นครับ แต่อาหัสบอกว่าฉันจะไม่ขอ ฉันจะไม่ลอง เพราะว่าฉันไม่อยากจะรู้ ฉันไม่สนใจหรือฉันไม่เชื่อนะครับ อาหัสกำลังเป็นคนสมัยนี้นะครับ ที่ไม่สนใจนะครับ แม้ว่าจะเห็นหมายสำคัญอะไรก็ไม่สนใจนะครับ และอิสยาห์บอกว่าอ๋อเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหรอที่เธอไม่สนใจสิ่งที่พระเจ้าจะทำ เธอคิดว่าเธออยากจะทำให้พระเจ้าอ่อนใจด้วยเรื่องพวกนี้เหรอ ไม่เป็นไร เธอไม่ได้ขอหมายสำคัญ พระเจ้าจะทำด้วยพระองค์เอง หมายสำคัญก็คือ เวลาอิสยาห์ไม่รู้ no idea นะครับว่ามันหมายความว่าไง ก็คือผู้หญิง คนหนึ่งนะครับในบางฉบับแปลออกมาหญิงสาวไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์นะครับหญิงพรหมจรรย์นะครับฉบับกรีกแปลว่าสาวพรหมจารีนะครับ หญิงสาวพรหมจรรย์คนหนึ่งจะตั้งครรภ์ นะครับและเขาจะคลอดบุตรชายครับนี่เป็นเรื่อง แปลกมากนะครับหมายสำคัญนี้เป็นเรื่องแปลกมากคือหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และเขาจะคลอดบุตรชายและ จะเรียกนามของ บุตรคนนั้นว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าอยู่กับเรา คุณคิดดูครับว่าอาหัสไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือการที่พระเยซูคริสต์จะมาประสูติเป็นหมายสำคัญครั้งหนึ่งที่พระเจ้าได้ตรัสผ่านปากของผู้เผยพระวจนะ และ อาหัสเองได้มีส่วนในการได้ยินเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ แต่เขาไม่รู้เลยว่า พระเจ้าจะมาจากวงวานของเขา มาจากวงวานของดาวิดและพระเจ้าจะทำสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ แต่ว่าสำหรับอาหัสเป็นไงครับเมื่อคนที่ไม่เชื่อคนที่จิตใจแข็งกระด้าง ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ครับหมายสำคัญเราเห็นแล้วครับหญิงพรหมจารีคนหนึ่งตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และ พระนามของพระองค์คือพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตอยู่กับเราพระเจ้าลงมาบังเกิด หมายสำคัญนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคน ผมอยากหนุนใจแล้วนะครับว่าให้เราคิดถึงสิ่งที่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับชีวิตของเรา บางทีเราจะรอเรื่องใหญ่ๆเราไม่เห็นว่าผู้หญิงพรหมจารีคนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งตั้งครรภ์เป็นเรื่องสำคัญอะไร แต่ว่าพระเจ้ากำลังทำผ่านชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนพระเจ้ากำลังทำอะไรบางอย่างผ่านชีวิตของเราและนั่นเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้ากำลังสำแดงให้โลกรู้คือพวกเรากำลังประกาศพระนามของพระองค์ครับพระเจ้ากำลังใช้เราเป็นหมายสำคัญสำหรับโลกนี้ครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้สำคัญอะไร คุณไม่ได้ทำอะไรที่จะทำให้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่แต่พระเจ้าจะใช้ชีวิตของคุณเป็นหมายสำคัญ และวันนี้พระเจ้าต้องการใช้คุณครับ แม้คนรอบข้างจะใจแข็งกระด้างไม่สนใจและไม่อยากเห็นหมายสำคัญที่เกิดขึ้นนั่นคือพระเจ้า ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและพระเจ้าจะใช้เราให้สำเร็จตามน้ำพระทัยพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระเยซูคริสต์ซึ่งมาบังเกิดเพื่อเรา และเราต้องขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องนี้ตลอดเวลา และเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ใช้เราเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ เป็นหมายสำคัญสำหรับชีวิตของใครบางคนเป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราขอพระเจ้ารักษาเราให้หายดีถ้าเราเจ็บป่วยอยู่ขอพระเจ้าให้กำลังเราถ้าเรายังรู้สึกขาดกำลังขอพระเจ้าเพิ่มเติมส่วนที่เราขาดอยู่ให้เราเป็นหมายสำคัญที่มีชีวิตที่เดินได้ที่พูดได้ที่ประกาศพระนามของพระองค์และนี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับคนในโลกนี้ เราอธิษฐานสิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรชีวิตพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ